เต็ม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 โอ้อาจารย์ใหญ่ได้สองแล้วครับพี่น้อง <laughs> อ่ะพี่น้อง อาจารย์ใหญ่ก็จัดแล้วครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม ลีลาดีลีลาเน้นเน้นลีลา
อาหารลิงมาทางไหนโอ้ตัวใหญ่
นี่วะ
เหยียบตรงไหนระวังนึง
เหยียบพุ่นข้างในมัน เหยียบข้างนี้แหละมันเหยียบฝั่งนี้แหละ ฝั่งข้างนี้แต่มันเหยียบตรงนี้นะ ก็เลยบลัน
มันจะรอเลย
สันนิษฐานว่าดอกว่า
มึงไปเหยียบฟันเห็นอย่างอีกแล้วนี่พอแล้ว อีกแล้วกำลังเดินกัน
อ่ะพี่น้อง นกงามดีอยู่ นกใหญ่ดีอยู่
โอ้ดำดี โอ้สนับปีกที่จัดเลย
กำลังไทยขนบรรสุดอยู่ กูเลยครับเสียเมียแต่มาซาก็มู
ไปเอาไป
ไป จึงดื้อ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 ติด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  โดนแล้วดิไม่ได้เต้นนะ
แจ้ง
เออ
แต่ก็ไม่ได้แกตอนในนกเมียป่ะนี่
นั่นนะ เห็นเด้ หลอดเด้ มันลูกเขยว่าได้ไปไถนาว่าอะไรพอไม่ได้นกนะ เฮ้ยไล่ขาไถนาได้สวยหรอ
นะ
เออ
นกไม่ได้
เออนกไม่ได้ไปไถนาได้เจ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่เอาละนกตัวที่ย่านมาดิ
อืม
นี่แหละนกป่า
เอานี่เบิ้งครับ
ปวดเอาเนี่ย
พ่อเฒ่ากับลูกเขย
ปวดเอา
เออ
โอ้ยมาสัวข้างนอกนกตัวนี้
บ่ได้ของเขาน่ะ
เลยเจ้าไปไทยให้หน้าทาแล้วไปไทยหุดทาเขาแล้ว
เอาเบิ้งเลย
มึงก็สัวข้างนอก ก้อนพเนียดเจเดอยู่กับบินไม่เหยียบ เนี่ย
แค่สูง
ฮะโอ้แตกคุณเนี่ย
แตกงามเลย
เออแตกงามเลย แตกงามเลยนะอาจารย์ ลายแตกงามเลยเนี่ยแตกมาหมดเลย
รู้จักแต่งามขาแล้ว
รู้จักได้งามแต่สะดือวะ
ลองเขา
มึงอะแข่งแตกแข่งเกิดวะ
ใส่เท้าเลย
แตกแล้วมันตำรวจ โอ้
โอ้ยังอ่ะ
แข่งปรากฏแตกเลยพุ่นเลย
กำไรพันลำตัวนี้
เอ้ย
มึงมีขาดทุนเนี่ยพอ
เออ เอาพี่น้องคลิปนี้กันจบไปแค่นี้ครับผม
ไม่ใช่
เอามึงเอาบักม่วงมึงเมาไปมึง โยกหน้าโยกหลังมึงเมาแท้ ไม่นมมาล่ะ
มีอยู่บ่มีไหนเนาะบ่มีบ่มาดอก
เอาออกมาแล้ว
เห็นว่า
ตกลงมา เพราะฟาดหัวฟาดพื้นตายได้ไหมวะ
มึงหมองเกาะน้องงอกันเลย
ลิ้นดีที ลิ้นบางบาง
เสียงดังนะ
หน่อยของแท้เด้นักเลี้ยงนี่มันอมผ่าละ งูจักบ่
ขี้กากตัวนี้เพื่อนขี้กาก
น้อยขี้กาก
นักเลี้ยงในลมผ่า
นักเลี้ยงขี้กาก
กันในลมผ่าเห็นว่า <laughs> ขี้กากอย่างเดียว
หมอก็ได้ก้อนหมูคนนี้เห็นว่าก็เลย
ฟุกที่หรอก
ฟุกเลยเนาะก็พะเนียดใบนี้ล็อกมึงเหมียง
ว่าอยู่นกคือด่าไปทางพูนมาตะแรกไว้มาจอดมาไง เจ้ามันบูแล้ววะ นกคือด่าผมว่าส่องเบิ่งโอ้ย
มันด่าข้าง
มันจอดรถอยู่ไกลๆกันตัวเนี่ยวะ
คนนั่งสาลาอยู่ดิทลายนกคนน่ะ
เอาเห็นเลยเนาะไม้หมอน่ะ เห็นนะวนจีกิ๊กก็นี่ใส่ต้นนั่นเบิ่งเด้อแต่ดอกเค็ดเม็ดแต่ดอกใบนี่ข่อยแต่ดอก หันมุงเลี้ยวๆนี่ใช้ค้อนดังปั๊บรถแต่ดอก
อันสองตัวนั้นบ่ได้เนาะไม่ได้ตัวท้องน้ำบินข้ามมา
เห็นตั้งไงปุ๊บ
ข้ามกับนี่ทุกข้างอย่างนี้อะไรนี่ มาแต่ข้ามหนู เจ้าลาบันต้ม
แหนมันก็ยังงงๆอยู่นะ
มันก็บ่ได้เยอะ
โอ้หาถ่ายแบตเป็นแบตสิหมดเลย กูโดดให้กูจะเคลียร์นะมึงก็เลย มันก็เขาอยู่นี่แหละปัจจังว่าปิดกล้องเลยโดดปั๊บเลยนี่นกจะปิดยังไงวะ
จอดอยู่ เรื่องอะไร งอนไว้เถอะ
ว้ายธรรมดานะแบบนี่แบบลิ้นเอาแบบ อันนี้เห็ดแบบเบาๆเลยอาจารย์แบบไล่ แบบ
มาตั้ง ก้อนเลย ลมบินตายอยู่เอา กินหัวปะเนี่ยเอา
ลิ้นเรื่อยเรื่อยลิ้นทีที ว่ากินไก่เดียวพอ
แค่กับบะหมี่นั่นเนาะ
กินกาแฟดำตัวมันบ่ดีเลย
ก็หันใส่นมกีตาร์อย่างนึง
โอ้ยบ่อ๋อ
โอ้มันได้กินไปเหรอกินแล้วก็โอ้หลับตื่นสวยแต่หาแบบ <laughs> มันกาแฟดี
เอากาแฟดีแต่เขาว่ากินกาแฟหลับนี่กาแฟดีด้วยยัน
นี่นี่
ยืมรถไปหาปักเนินนี่มันพอแล้วพออยู่
โอ้ ส่ง
สตาร์ทมือบ่ได้อยู่เนี่ย
แบตเบิดตัว ไม่เปลี่ยนเพียไม่มีเงินโอ้คิงเนี่ยคนเตะปากโป๊ะรถ โอ้ยี่เป็นไงบ่คือเนาะคนเอวยาวเนาะ แค่นี้ไงเนาะ
ขี้แดดไปไหนที่ยิ้มใส่นั่นเนาะกลมมาทัน
เอามาหาหมูเนี่ย เอาให้ซ้อน
บ่ใส่เสียนี่ผมมาผมกินแบบหวานแน่ขมแน่เปรี้ยวแน่
โอ้ผมดีใจแล้วมันได้มา <laughs> โดดขึ้นรถ
เอามันอยู่นี่วะ
อยู่ป่ากล้วยแหละ เบิร์นมาเนาะ ฮึบฮึบฮึบ
เสียงก่อนเสียงก่อน
ดูบ่ฮ้อนวะ
ใส่นม เองหน่อย
เฮ้ยไหนก็บอกเลย
เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วจานใหญ่แถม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 โอ้อาจารย์ใหญ่ได้สองแล้วครับพี่น้อง เพิ่นได้สองแล้ว เอ้ยบัตรที่ได้บัตรไม่ได้บูอยู่ ครับไปเบิ่งพี่น้อง มาอีกแล้วอาจารย์ทุนน่ะแต้มสอง ขาดไม่ได้บินเจิดเจเล่นี่คืออาจารย์ต้อมนี่แหละ <laughs> ชิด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  เอ้ย คอนนี่มาฐานลีว่ะพี่น้อง เอาแบบ คูหยมยะยะยะบุเล่
ตัวบ่เก่งบ่เอาครับ
บักโดนบุเล่ยังสีรัน ปันนี่หมดตั้งไว้ ที่แรกเขาของอาจารย์ต้อมนี่อยู่วางครึ่งชั่วโมงหมดแหละ ครับ พูดอะไร
อ้าว
นี่ครับ
เป็นไงล่ะเทียดโอ้คักอยู่ดอกมึง
นี่ก็ลายอยู่งามอยู่
ห้ามมันแหละ
งามพี่น้อง
ได้เหรอ
งามหมดแหละเพิ่นว่าเพิ่นได้หมดเลย
ห้ามพูดตัว
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวมึงคลิปอีกต่อไปครับพี่น้องเดี๋ยวหาไม้ไม้กัน นี่ก็เป็นไม้ธงนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเส้น วงแหวนตะวัน เส้นเส้นหลักพระธาตุวงแหวนตะวันตก
เป็นอย่างคนนี้
แถวนี้ก็วัดโบสถ์ครับพี่น้องทั้งนี้ อันนี้ก็วัดที่ใส่ไปทางหมดเลยครับ จันทุนไปก้อนมูแล้วเต็มสองแล้ว เพิ่นน่ะ กับบักสปินเตอร์พูดน่ะ เยาะหัวเราะเยาะเย้ยเพิ่นน่ะ <laughs> หัวเยาะสมน้ำหน้างูจังได๋เดี๋ยวนี้เยาะเย้ยคักแท้ อ่ะพี่น้องขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับผม